สวัสดีค่ะ ออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปราศีพิจิกประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมเป็นธาตุน้ำนะคะ เจ้าชะตาเนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะคะ ได้สามไม้เท้ามา คนดีทำเพื่อสามเสาหลักและก็ประชาชนอย่างบริสุทธิ์ใจยืนได้ถูกต้องจนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน เนื่องจากได้รับความไว้วางใจ ได้รับความน่าเชื่อถืออย่างรอบด้าน จากพันธมิตรหรือเพื่อนร่วมงานสหวิชาชีพ คอยให้ความช่วยเหลือกันเป็นอย่างดี อย่างคล่องแคล่ว จึงทำให้หน้าที่การงานมีความก้าวหน้าเจริญเติบโตมากขึ้น โดดเด่นด้านการประสานงาน การสื่อสาร การกระจายข้อมูล มีการพบปะผู้คนมากหน้าหลายตาเลย พยายามจัดแบ่งเพื่อนร่วมงานเป็นกลุ่มๆ แล้วอธิบายแผนงานให้เห็นภาพตามความเป็นจริงอย่างถูกต้องชัดเจน อย่างระมัดระวัง เพราะว่าได้มองเห็นช่องทางหรือโอกาสในการเก็บรวบรวมทัศนียภาพที่น่าสนใจ จากการได้สำรวจบางอย่างภายใต้การดำเนินงานปฏิบัติอย่างมุ่งมั่น ภาคเพียร อุตสาหะ กระตือรือร้น ไม่ว่าใครจะใช้ช่องทาง หลอกลวง หรือการพูดเท็จ พิจิกคนดี ทำเพื่อสามเสาหลักและประชาชน รู้และเข้าใจเป็นอย่างดี ก็คอยเก็บข้อมูลไว้ แล้วไปให้ความสำคัญกับเรื่องอื่นที่เป็นประโยชน์มากกว่า คนแซงว่าดีแต่เห็นแก่ตัว หรือคนทำลายสามเสาหลัก หลอกลวงประชาชนเพื่อประโยชน์ส่วนตนยืนคอยท่าอย่างเดียวเลยค่ะงวดนี้ รู้ข่าวแล้วด้วยว่ามีการหักหลังกันเกิดขึ้น พันธมิตรที่คอยช่วยเหลือ คอยยืนค้ำ คอยเป็นแนวร่วมสนับสนุนก็ไม่มีอีกต่อไปละ ทุกคนต่างเลือกทางเดินไปสร้างความมั่นคงให้กับตนเอง ก็เหลือเพียงแต่คุณเท่านั้นล่ะค่ะ ก็อยากจะพูดปลุกระดม ขนคน ขนรถมาสร้างความเดือดร้อนจะพูดให้คนเขาปรองดองกันเนี่ยก็พูดได้นะคะ แต่ไม่พูด เพราะว่าต้องการให้สถานการณ์หรือสภาวะแวดล้อมที่เงียบสงบ มันมีแต่ความรุนแรงและแย่ลง ถ้าคุณออกมากระจายข่าวในสิ่งที่เป็นเท็จ เพียงหวังเพื่อแค่ประโยชน์ส่วนตน คุณจะโดนหลอกนะคะ เรื่องความอยากได้ อยากมี อยากเป็น สิ่งที่หวังเป็นเพียงแค่ความฝันเท่านั้นนะคะ พิจิกที่เข้าเกณฑ์ในส่วนนี้จะเป็นคนอารมณ์ร้อน ไม่มีความอดทน ขาดความรอบคอบอย่างระมัดระวัง จึงเป็นจุดอ่อนทำให้โดนหลอกใช้ได้ง่าย ขาดการคำนึงถึงแก่นแท้ จะรู้แค่ผิวๆ โดยขาดรายละเอียดที่ลึกซึ้งในปลีกย่อย อาจจะโดดเด่นแค่ตอนแรกเท่านั้น แต่โดดเดี่ยวแน่นอนค่ะในบทสรุป และต้องแบกรับผลของการกระทำด้วยนะคะ สิ่งที่คาดหวังเนี่ย The World คนที่ทำดีเพื่อสามเสาหลัก และประชาชนอย่างบริสุทธิ์ใจ ทางสะดวก บรรยากาศเป็นใจ ทำสิ่งใดเนี่ยก็ประสบความสำเร็จ โลกสดใส มีคนเนี่ยคอยช่วยเหลือสนับสนุนอย่างสะดวกสบาย เชื่อมโยงสิ่งที่มีอยู่อย่างรอบด้าน ให้หลอมรวมเป็นหนึ่งพิจิกที่เข้าเกณฑ์ตรงนี้จะเป็นคนที่มีตำแหน่งที่สูงสุดในสถานที่ตรงนั้นนะคะ มีอำนาจในการตัดสินใจ มีเกียรติยศ มีชื่อเสียงโด่งดัง ได้รับผลสำเร็จในการงานที่ทำมาโดยตลอด เพราะเรื่องที่เขาเลือกที่จะทำนั้นมีความสำคัญทุกเรื่อง แม้ระยะเวลาดำเนินการค่อนข้างช้า แต่ก็ไม่เกินความคาดหมายที่ได้วางไว้ สุดท้ายก็เกิดกระบวนการที่สมบูรณ์ได้รับชัยชนะอย่างต่อเนื่อง เพราะคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถ แล้วใช้ไปในทางที่ถูก ไม่เบียดเบียนใคร แถมมีจิตสาธารณะต้องการสานฝัน ความอุดมสมบูรณ์ให้เป็นวงจรที่เฟื่องฟู เพื่อความเป็นอยู่ที่ดี โดยผู้คนเนี่ยต้องมีความรู้ให้ก้าวทันการเปลี่ยนแปลงของโลกอยู่ตลอดเวลา รู้ข่าวรอบด้าน แล้วมีความอดทน ความเข้มแข็ง มีปัญญา มีความกตัญญูต่อบรรพบุรุษ กับสิ่งที่ควรเคารพ แล้วกล้าที่จะเผชิญกับทุกสถานการณ์ เพื่อสร้างความก้าวหน้าให้กับชีวิตอย่างไม่ย่อท้อ เมื่อเจอสิ่งที่แตกต่างไปบ้าง ในสภาวะแวดล้อมบางคราวที่ไม่เอื้ออำนวย คุณจึงอยากให้ทุกคนเนี่ยมีความหวัง มีความกลมเกลียวกัน ร่วมกันสร้างความเป็นธรรมชาติคืนสู่โลกเพื่อการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น เสมือนได้โลกใบใหม่ แต่ยังอยู่โลกใบเดิมนะคะ เพียงแต่มีความสุขมากกว่าเก่า คนเสแสร้งว่าดี แต่เห็นแก่ตัวหรือคนทำลายสามเสาหลัก หลอกลวงประชาชนเพื่อประโยชน์ส่วนตน ก็ได้ The World มาเหมือนกันนะคะ การฝันการคาดหวังเราทำได้ทุกอย่าง แต่สิ่งที่เราทำมาตั้งแต่ต้นยันถึงปัจจุบันที่เราคาดหวังนี่สิคะ มันสำคัญ การที่เราปูทางมาเนี่ย เราปูทางมาด้วยอะไร ถ้าเราปูทางมาด้วยคุณธรรมความดี ความกตัญญูต่อผืนแผ่นดินที่เรายืนอยู่นะคะ The World ก็เป็นของเรา ใช่ไหมคะ ไม่ต้องกังวลเลยว่ามันจะพลาดไปไหน คนดีเขาถึงไม่กลัวไงฮะ ที่เขาจะเผชิญหน้าไงฮะ เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ดีเนี่ยจะกลัวมากเลยว่าอุ้ยเราจะเจออะไรกับข้างหน้าอีก คนไม่ดีเนี่ยนะคะ มันจะกลัวไปก่อน อยากจะต้านโลก แต่โลกเนี่ยมันตีกลับ ทราบดีว่าทำเหมือนเดิมเนี่ยไม่ได้อีกต่อไปละ ชีวิตมันมีอุปสรรคสิ่งกีดขวางเยอะแยะมากมาย สูญเสียความน่าเชื่อถือไปแล้ว โน้มน้าวประชาชนไม่สำเร็จ อย่าคาดหวังว่าจะกลับไปเป็นที่นิยมอีกครั้ง ไม่มีวันนั้นนะคะ เพราะสิ่งที่มีและเป็นจริงคือเสียแผน ต้องล้มเลิกสิ่งที่คิดไว้กลางคัน ไม่สามารถดำเนินต่อไปได้ จะมาบอกว่าโดนข่มขู่โดนสั่งให้หยุดทำ มันไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะคะ คุณต้องยอมรับความจริงว่าสิ่งที่คุณเคยทำมันไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้น นอกจากสร้างความแตกแยกแล้วก็เดือดร้อน ไม่ชอบเห็นคนบนโลกเนี่ยสามัคคีกลมเกลียวกัน หรืออย่างไรคะ ผู้คนบนโลกเขาก้าวเดินกันไปข้างหน้าพัฒนาจนเกิดสิ่งใหม่ๆแล้วนะคะ โดยเอาสิ่งรอบข้างมาทำให้เกิดประโยชน์ สร้างงานสร้างรายได้ ปรับตัวกันทุกสถานการณ์ อยู่กันแบบพอเพียงตามจริตของคนนั้นๆ จึงไม่เดือดร้อน เพราะเขาเนี่ยเจียมเนื้อเจียมตัวกันแล้วก็ปรับตัวเพื่อความอยู่รอด ไม่ได้เป็นคนพาลเอาแต่ใจเมื่อไม่สมประโยชน์ตนตนเองเดือดร้อนอยู่ไม่ได้ คนอื่นก็ต้องอยู่ไม่ได้ แบบนี้ใช้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าคุณเนี่ยคาดหวังแต่ประโยชน์ของตัวคุณเอง ว่าต้องสะดวกสบาย มีความบันเทิง คุณโปรดหันไปดูบ้าง ว่าเพื่อนร่วมทางของคุณเนี่ยโบกมือลากันไปกี่คนแล้วคะ ถ้าไม่ช่วยพัฒนาก็อย่าถ่วงความเจริญเลยนะคะ ยิ่งดื้อดึงมากเท่าไหร่ สิ่งเหล่านั้นเนี่ยก็จะกลับไปทำร้ายตนเองมากเท่านั้น ประจานตัวเองเปล่าๆ หันไปดูแลสุขภาพตัวเองดีกว่าค่ะ จะเหมาะสมและสมควรปฏิบัติมากกว่า มาโชว์ทัศนคติที่ไม่สมกับวุฒิภาวะให้ผู้มีวิจารณญาณเนี่ยเขาหัวเราะเอานะคะ ถ้าคุณจะบอกว่าฉันหรือผมไม่ได้เต็มใจออกมาพูด เพื่อนยัดเยียดให้ออกมาพูด แต่ The World เนี่ยคือสิ่งที่คุณหวัง ซึ่งตรงเนี้ยพวกแต่อยู่ไงคะ ที่ได้รับความลำบาก มันไม่ได้สะดวกสบายเหมือนเก่า วงจรอุบาทจากคนอุบาทมันจบลงแล้วนะคะ จงทำใจยอมรับกับความจริง ณโลกปัจจุบัน เพราะสิ่งที่คุณจะได้รับก็คือ หมดความน่าเชื่อถือ ไม่เป็นที่ยอมรับในสังคม พูดสิ่งใดก็เข้าตัวหมดทุกสิ่งจะไม่เป็นไปตามที่คุณคิดอีกต่อไปเลยค่ะ สิ่งที่ไม่คาดคิด The Hermit คนที่ทำดีเพื่อสามเสาหลักและประชาชนอย่างบริสุทธิ์ใจ ไม่คาดคิดว่าจะต้องปลีกตัวออกจากความวุ่นวาย เพื่อมองส่องสำรวจค้นหาเก็บรายละเอียด เตรียมนำมาวิเคราะห์โดยใช้ปัญญาอย่างมีสติรอบคอบ อารมณ์ที่สุขุมเยือกเย็นศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของศาสนา ปรัชญา คัมภีร์ศาสตร์เก่าแก่ในด้านที่คุณสนใจ ตำรากฎหมายก็ได้นะคะ หรือเกี่ยวกับพุทธวจนะก็ได้นะคะ ซึ่งคุณไม่ได้คาดคิดว่าคุณต้องมาศึกษาตรงนี้ แล้วสิ่งนี้จะทำให้คุณเข้าใจความเป็นจริงอย่างละเอียดลึกซึ้ง คุณจะเกิดการตื่นรู้จริงเห็นแจ้งจากสิ่งที่คุณเนี่ยสงสัย คุณจะได้รับคำตอบที่ถูกต้อง แล้วคุณเป็นคนที่ละเอียด มีทักษะความเป็นมืออาชีพสูง อดทนรอได้จนกว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยสมบูรณ์ แล้วจึงปรากฏขึ้นมาอย่างฉับพลัน ให้แก่พวกที่ชอบต่อต้านความเป็นจริงในสังคมนั้นๆ เข้าใจสิ่งที่ถูกต้อง ที่สำคัญนะคะ พิจิกที่เข้าเกณฑ์ตรงส่วนนี้ เป็นคนรักเกียรติ รักศักดิ์ศรี แล้วทำงานอย่างเอาจริงเอาจัง ละเอียดยิบจริงๆนะคะ เขาชอบความยากและความท้าทายเป็นอย่างมาก ใครอำพรางตรงไหน เขาส่องเห็นหมดละค่ะ ยากที่จะปิดบัง พอดีคนเนี้ยเขาชอบเปิดโปง แล้วไม่ได้รับสินบนนะคะ ไม่ต้องเอาไปยื่นให้เขา ถ้าไม่อยากหน้าแตกงานงอกเพิ่ม ก็อย่าแม้แต่จะคิดไปเล่นกับพิจิกคนอื่นที่ไม่ใช่คนที่เข้าเกณฑ์ในคลิปนี้นะคะ หัวใจกับความคิดเขาเนี่ยไม่เหมือนใคร เขามาร่วมสร้างโลก สร้างความเป็นธรรม สร้างความสามัคคีกลมเกลียว ให้รวมกันเป็นหนึ่ง ไม่ได้มาฉาบฉวยให้คนแตกแยก แล้วสอดเอาประโยชน์เขาไม่ทำเด็ดขาดนะคะ ในชาวราศีพิจิกท่านเนี้ยเขาเป็นคนจริง มีแต่จุดยืนที่เข้มแข็งไม่มีจุดอ่อน เพราะเขาฉลาดคิดฉลาดทำ มีวิจารณญาณในทุกเรื่องเป็นอย่างดี ใครจะงัดข้อกับเขาเนี่ยคงต้องถอยนะคะ คนแซงว่าดีแต่เห็นแก่ตัวคนทำลายสามเสาหลัก หลอกลวงประชาชนเพื่อประโยชน์ส่วนตน ในส่วนนี้ปลีกตัวไปส่องคัมภีร์มาเหมือนกันนะคะ หรือไม่ก็สอบถามผู้รู้ในด้านที่คุณสงสัย เพราะคุณเนี่ยก็ไม่คาดคิดเลยว่าสิ่งที่แท้จริงเนี่ยคือสิ่งใด วันหนึ่งคุณจะได้รับรู้ข้อมูลที่ถูกต้อง จนคุณเนี่ยรู้สึกเสียหน้าอย่างแรงเลยนะคะ กับสิ่งที่ได้พูดออกไปก่อนหน้านั้น แต่หากยังดื้อรั้นไปต่อเนี่ยโปรดรู้ไว้ว่าคุณจะโดดเดี่ยว ไม่มีใครเนี่ยยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือคุณเลย แม้แต่คนเดียวก็เลือกเอานะคะ ว่าจะทำอย่างไรกับชีวิต จะหยุดอยู่เงียบๆในขณะนี้หรือไปต่อ มันมีคำตอบรออยู่ปลายทางแล้วล่ะค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ จะชอบกุข่าวเรื่องหนีเข้าป่า สงสัยว่างไม่รู้จะทำเรื่องอะไรที่เป็นประโยชน์ นึกอะไรไม่ออกก็วิ่งเข้าป่ากันอย่างเดียวเลยนะคะ อนาคตอันใกล้เนี่ยได้สองเหรียญ คนดีทำเพื่อสามเสาหลักและประชาชนอย่างบริสุทธิ์ใจ ไม่มีพลาดนะคะ มีความระมัดระวังในแผนดำเนินงาน ไม่มีตกหล่นหรือติดขัดใดๆทั้งสิ้นนะคะ สองเหรียญใบนี้สำรับนี้นะคะ ไม่มีสิ่งใดที่น่าห่วง เป็นการสลับบางอย่างด้วยความรวดเร็ว มันคืองานของเขาแล้วทำอย่างมืออาชีพ ถ้าไม่มืออาชีพทำตรงนี้ไม่ได้เด็ดขาดนะคะ เชื่อมโยงได้หมด แต่เขาทำทีละอย่าง แต่เขาทำอย่างช้าๆ และก็มั่นคงนะคะ เพราะทุกชิ้นเนี่ยต้องมีองค์ประกอบที่จับต้องได้ บวกกับเหตุผลที่หนักแน่นมารองรับ เนื่องจากได้เห็นทุกมิติทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง ตรงพื้นที่ที่คุณยืนจะมีลักษณะคล้ายๆแผ่นขนมปัง ซึ่งใช้ความอดทน การสอดส่องแบบเป็นธรรมชาติ เคลื่อนไหวด้วยความรวดเร็ว คล้ายๆกายกรรมอะค่ะแต่มันคืองานที่ทำแล้วมั่นคงด้วยสิ่งที่คุณได้ยึดถือ และปฏิบัติความดีอย่างมีปัญญาเพื่อผู้อื่นมาโดยตลอดอย่างชอบธรรมนั้น ล้วนเป็นเกราะคุ้มครองตนเองไม่ให้ถึงทางตัน จึงมีแต่ทางออกที่สว่างสดใสสำหรับชาวพิจิกที่คิดดีนะคะ ทุกคนร่วมมือร่วมใจกันเป็นอย่างดี คุณยิ่งคิดก็ยิ่งเจอปัญญาที่เฉียบขาด รู้แจ้งเห็นจริง ศรัทธาคืออะไร งมงายคืออะไร ความสมเหตุสมผลเป็นแบบไหน เพราะในช่วงที่คุณปลีกตัวอยู่คนเดียว คุณจะหาคำตอบที่คุณสงสัย แล้วก็เจอแก่นแท้ของความเป็นจริง หรือเจอต้นตอของการหลงผิดจนทำให้คุณเนี่ยเห็นรอยด่างในสิ่งที่คุณสงสัย ว่าทำไมแต่ละพื้นที่เนี่ยถึงปกคลุมความร่มเย็นได้ไม่เหมือนกัน บางทีก็เป็นต้นไม้ใหญ่ ให้ได้อาศัยร่มเงายามสุขทุกข์ บางทีก็เป็นต้นไม้ปกคลุมผิวดินให้สัตว์กินพืชเนี่ยได้อิ่มท้อง แต่ถ้าใช้ความร่มเย็นไปในทางที่ผิดสุดท้ายก็จะถอนรากถอนโคนด้วยตัวของมันเอง จนกลายเป็นพื้นที่แหว่งเว้า แห้งแล้งเป็นจุดๆ ตรงไหนมีต้นไม้ใหญ่รากก็ดูดซึมน้ำได้ดีหน่อย ช่วยกักเก็บน้ำได้ยามฝนตกลงมา แต่บริเวณไหนโล่งเตียนไม่มีพื้นที่รองรับหรือดูดซับ น้ำก็จะลงมาขังบริเวณนั้น ยิ่งนิ่งนานก็ยิ่งเน่า แต่พิจิกในส่วนนี้เขาเป็นคนสะอาด ถนัดซักล้างค่ะ ตรงบริเวณที่เขายืนอยู่ไม่สามารถถอยได้จริงๆ เดินหน้าได้อย่างเดียวเท่านั้นค่ะ หรือเป็นช่วงปลายคาบเกี่ยวระหว่างรอยต่อ ก็ต้องพิจารณาทั้งสองอย่างปรับใช้ได้นะคะ ตรงนี้ คนแซงว่าดีแต่เห็นแก่ตัว หรือคนทำลายสามเสาหลัก หลอกลวงประชาชนเพื่อประโยชน์ส่วนตน อนาคตอันใกล้สองเหรียญ เข้าตาจนแล้วล่ะค่ะเวลานี้ แต่ยังแซงว่ามีความสุข เหมือนมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ก็ยังใช้ชีวิตปกติตามแบบที่ตนเป็น แสดงความเข้มแข็งออกมาอย่างเดียว ว่าฉันหรือผมเนี่ยโอเคดี ไม่มีปัญหาอะไร ยังรับไหว แต่ความจริงคือสถานการณ์ย่ำแย่ เดินหน้าก็ไม่ได้ ถอยหลังก็ไม่ได้มาสุดทางแล้วจริงๆอะนะคะ จะกลิ้งกลอกหลอกลวงด้วยกลวิธีใดก็ไม่มีผู้ใดเนี่ยหลงเชื่ออีกต่อไป เขาไปทำอย่างอื่นกันหมดแล้วล่ะค่ะ แล้วคุณก็จะได้รู้ว่าสิ่งที่ทำมาทั้งหมดมันไม่ได้อะไรเลย มีแต่ความทุกข์ยากเข้ามาเยือน ยิ่งถ้าคุณไม่เคยเห็นคุณค่าของทุกชีวิตในประเทศที่ด้อยพัฒนาแล้วด้วยเนี่ยนะคะ นึกอยากจะโยนอะไรมาเนี่ยคุณก็โยน เห็นผู้คนทั้งหลายเนี่ยเป็นหนูทดลองยา เพียงเพื่อหวังกอบโกยเงินเข้ากระเป๋าผลที่ได้ก็คือขาดทุน ไม่ประสบความสำเร็จ แม้มีความพยายามจะหาอย่างอื่นมาสับเปลี่ยนก็เจ๊งนะคะ เนี่ยคนคิดไม่ดีนะคะ สุดท้ายมันก็เข้าตัว สรุปนะคะ ห้าเหรียญ คนดีทำเพื่อสามเสาหลักและประชาชนอย่างบริสุทธิ์ใจ ก็จะยินดีเอาใจใส่ทุกเรื่องเป็นอย่างดีเลยนะคะ ห้าเหรียญสำรับเนี้ยใบนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน เรื่องของสุขภาพและเรื่องของกฎหมายอย่างเฉียบขาด และปราศจากความสับสนทำงานกันจนเมื่อยล้าเลยล่ะค่ะ เพราะว่าต้องเอาใจใส่มากๆกับทุกอย่าง อาจจะมีความรู้สึกเครียด อ่อนเพลีย แต่คุณก็เผชิญสิ่งเหล่านี้อยู่ประจำอยู่แล้วนี่คะ จนมีวิธีผ่อนคลายกับความเครียดเหล่านี้ได้เป็นอย่างดี ไม่เคยหวั่นกับความยากเย็น มีคนคอยช่วยเหลือ คอยร่วมมือ เต็มไปหมด เหนื่อยหน่อย แต่ทุกอย่างเนี่ยจะออกมาอย่างสวยงามและมีคุณค่านะคะ ผลงานของคุณคงต้องใส่กรอบไว้อย่างเป็นเกียรติเลยนะคะ ไม่ธรรมดาจริงๆ เพราะไม่ใช่แค่ในบ้านเราแล้วล่ะค่ะคุณเป็นสามไม้เท้าที่มีพันธมิตรต่างถิ่นต่างแดน แถมได้ The World มาอีกในสิ่งที่คาดหวังผลงานที่เป็นรูปธรรมกับชื่อเสียงที่โด่งดังมาถึงคุณแน่นอนนะคะ ชาวพิจิกคิดดีนะคะ เหนื่อยหน่อยนะคะ กว่าจะสมบูรณ์ แต่ละเหรียญเนี่ยต้องอดทนใจเย็นรอบคอบ แต่สำเร็จเพราะคุณค้นพบทางออกตรงประเด็นอย่างถูกต้องเอ่อในช่วงที่คุณปลีกวิเวกเพียงลำพัง จนคุณสามารถสร้างความจริงให้ปรากฏอย่างสิ้นข้อสงสัยต่างๆ ตามความเป็นจริงถึงจะยากเย็นแต่ดีมากๆนะคะ คนแซงว่าดีแต่เห็นแก่ตัว หรือคนทำลายสามเสาหลัก หลอกลวงประชาชนเพื่อประโยชน์ส่วนตน บทสรุปห้าเหรียญ สิ่งที่ลงทุนไปทั้งหมดเป็นการสูญเสียที่เปล่าประโยชน์ เปลืองเงิน เปลืองเวลา และหมดความน่าเชื่อถือด้วยการกระทำของตนเอง เตรียมหาหนทางเอาตัวรอดให้ได้นะคะ เพราะว่าผู้อื่นเนี่ยเขาปรับตัวพึ่งลำแข้งของตัวเองกันหมดแล้ว ถ้าคุณยืมจมูกคนอื่นหายใจอยู่ บอกได้เลยว่าผู้อื่นเนี่ยเขาลืมตาอ้าปากได้แล้ว แต่พิจิกที่ไม่ดีเนี่ยที่เข้าเกณฑ์ตรงนี้ ก็เตรียมตัวตกต่ำเผชิญกับความแร้นแค้น ความยากลำบากได้เลย ไม่มีใครช่วยเหลือหรือสนใจอีกต่อไป คุณคบค้าสมาคมกับคนที่เปลือกนอก คุณก็ต้องเจอแต่พวกที่ไม่จริงใจนะคะ เมื่อหมดประโยชน์ต่อกันเนี่ยก็ตีจากกันเป็นเรื่องปกติค่ะ ใครๆก็วิ่งไปหาความเจริญใส่ตัวกันทั้งนั้นล่ะค่ะ เขาสร้างกรอบความร่ำรวย เฟื่องฟู มั่งคั่ง ความเจริญงอกงามเติบโตแบบถาวร มีวัฒนธรรมด้วย ไม่สามารถโค่นล้มได้ง่ายๆนะคะฐานเขามั่นคงแข็งแรง เป็นดาวเด่นที่สร้างคุณงามความดีให้กับประชาชนส่วนใหญ่ได้ประโยชน์ ส่วนคุณพิจิกที่เป็นคนเห็นแก่ตัวหรือชอบทำลายสามเสาหลักหลอกลวงประชาชนเพื่อประโยชน์ส่วนตน ก็ได้แต่นั่งมองเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถขยับไปทำสิ่งใดได้ ต้องก้มหน้ายอมรับผลการกระทำของพวกบริวารที่คอยแทรกแซงบ้านนู้นทีบ้านนี้ทีให้เกิดความปั่นป่วน บัดนี้สิ่งที่เคยเอาเปรียบผู้อื่นมาอย่างยาวนานแล้วเนี่ยได้คืนสนองไปยังบริเวณที่คุณคิดว่ามันดีเลิศที่สุดในโลก ไม่มีที่ใดเทียบ มีแต่คนสมองไหลใฝ่ฝันจะวิ่งไปหาภาพอลู แต่ความเป็นจริงต้องเผชิญความยากลำบาก เห็นคนเป็นขอทาน แต่ปากพูดดีว่าทุกคนเท่าเทียมจะเล่นสกปรกเหมือนแต่ก่อนก็ไม่สามารถทำได้ คนเขารู้ทัน เตรียมพร้อมไว้หมดแล้วนะคะ คนที่แพ้ก็คงต้องดูแลตัวเอง มีเพียงเท่านี้นะคะ จบแล้วล่ะค่ะ ชาวราศีพิจิก คำใดในคลิปถ้าไม่สุภาพเนี่ยเราต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับอรทาโร่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ